สนับสนุนรายการโดย Supersports Number One Sports Store in Thailand
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับนิวชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersport ครับรายการที่ผมจะพากูรูนะครับมาแนะนำเทคนิคกีฬาสุดโปรดของซุปตาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับ วันนี้มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะเป็นนักร้องดารานักแสดงหรือว่าเน็ตไอดอลและเป็นกีฬาประเภทไหนที่เขาชื่นชอบกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดีครับจิ้มชวนชื่นครับ ถ้าหากร่างกายแข็งแรงก็ต้องออกกำลังกาย ส่วนผมเลือกที่จะออกกำลังกิน แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย นั่นก็คือผมจะเดินหาร้านดูจนพอใจใช้เวลาการเดินเยอะมากฮะเพราะว่าเราสูงวัยแล้วฮะเพราะฉะนั้นการเดินมันก็จะช่วยให้ลดความเสื่อมของข้อกระดูกต่างๆ เลือดลมจะดีครับ นี่ก็สุดยอด
ช่วงหน้าห้ามพลาดโค้ชเนนกับนิวชัยพลจะพาคุณผู้ชมไปรู้เทคนิควิธีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อก่อนวิ่งกันครับ
และในวันนี้นะครับผมมีเทคนิคการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อการวิ่งมาให้คุณผู้ชมอีก2ท่าด้วยกันครับและในวันนี้โค้ชเนนบอกผมว่าจะพาผมไปห้องยิมครับโค้ชเนนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โค้ชเนนอาจารย์เอกวิทย์แสวงผลอาจารย์สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกรุงเทพผู้ฝึกสอนกรีฑาทีมชาติไทย
ไหนบอกว่าห้องยิมครับโค้ชเนน
โอ้ อันเนี้ยครับห้องยิมของผมครับ
นี่โค้ชเนนเล่นมุกกับผมนะครับ
เปล่าเลยครับ อันนี้เป็นยางยืดที่มีแรงต้าน แล้วเราสามารถดีไซน์รูปแบบการฝึกให้เหมือนห้องยิมห้องหนึ่งเลยครับ
ยางเส้นนี้จะเป็นห้องยิมได้เลย
ถูกต้องสามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้หลายส่วนมากเลยครับ
เรียกว่าเป็นห้องยิมที่เราสามารถพกไปไหนก็ได้
ถูกต้องและสามารถฝึกที่ไหนก็ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวอาจารย์ช่วยสอนผมหน่อยครับ
ได้เลยครับ
ท่าแรกครับอาจารย์ครับท่าไหนดีครับ
ถ้าวิ่งยกเข่าสูงครับ
ครับ
โดยมียางเป็นแรงต้านอยู่ด้านหลัง
ยังไงครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นนิวหันหน้าไปทางด้านนู้นครับ
ครับผม
ผมใช้ยาง ดึงไว้ที่บริเวณลำตัวของนิวใช่ไหมครับนิวก็วิ่งยกเข่าสูงเคลื่อนที่ไปด้านหน้าโดยมียางเป็นแรงต้านไว้ครับ
ยางเส้นแค่นี้ครับอาจารย์ฝึกได้ครับ
ครับ ลองดูได้ครับ ครับ
โห อาจารย์มันเหมือน
หนักไหมครับ
หนักครับอาจารย์ วิ่งสับแบบเร็วมาก
ใช่
เพิ่มความเร็วได้จริงๆครับยางตัวนี้
ครับ
และอีกท่าหนึ่งครับอาจารย์ท่าที่สองครับ
นักวิ่งเนี่ยต้องใช้แขนและขาให้สัมพันธ์กัน
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่แขนของเราหมดแรงวงสวิงของแขนช้าลงความถี่ของก้าวช้าลงด้วย
ครับ
ความเร็วตกลงโดยปริยายเลยครับนิวทำอย่างนี้ครับหันหน้าหาครูครับ
ครับ
อันนี้เราแกว่งโดยการกระตุกศอกไปข้างหลังข้อศอกทำมุม90องศาครับแล้วก็ดึงแขนเหมือนกับการแกว่งแขนไปหน้าหลังเลยครับลองทำดูครับนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
ถูกต้องครับ
อีกหนึ่งวิธีการเสริมสร้างร่างกายโดยใช้ยางยืด นั่นคือท่า reverse fly โดยการยืนกางขาออกให้กว้างกว่าระดับหัวไหล่ เหยียบลงตรงกลางสายยางยืด มือทั้งสองข้างจับปลายสายยางไว้โน้มตัวลงมาเล็กน้อย และกางแขนออกให้สุดอย่างช้าๆ จากนั้นก็ลดแขนสู่ท่าเดิม สามารถประยุกต์ได้ทั้งแบบยืนและแบบนั่ง ท่านี้ช่วยเสริมสร้างทั้งหลังและไหล่ให้แข็งแรงมากขึ้นนั่นเองครับ
สำคัญมากๆเลยอะสำหรับนักวิ่งแล้วก็ใครที่อยากจะเริ่มต้นในการวิ่งให้ถูกต้องและถูกวิธีนะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณโค้ชเนนมากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
และสำหรับครั้งหน้านะครับผมจะเป็นกีฬาอะไรกับซุปตาคนไหนนะครับผมต้องติดตามให้ได้ครับสำหรับวันนี้ผมนิวชัยพลและรายการ Sport Inspired by Supersports ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ